สำบายดีพี่น้องพ้อกันอีกแล้วครับคือเก่าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้ ทีมงานกำลังมารุมทั้งนี้ครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ขึ้นตู้กลางพี่น้องที่หมอลำพอนอนใหญ่มาใส่ยังใหญ่มาซอยวง ลำเพลินโชว์
โอ้ เราเก่งแตกนะนะโอ้ไปนั่งตัวหมูที่บ้าน เพิ่งบุหรอ
อืมอืม จะส่งกล้วยแห้งแต่
อยู่นี่ตัวไม่ใช่ไปไหน
ฟังท่านนี่ก็เร่งลงจอครับ ถ้ามันลงแล้วต้องขึ้นมาทันแล้ว
มือลิงมือลิงไม่ใช่เบิดหลัง มือลิงมามือลิงมามือลิงเบิดละสิ
จุกจุกจุก ร้อนเป็นร้อน
เตยนี่เป็นเตยแดนเซอร์
เอ้า
เอาว่าจังใดล่ะหมู่เสี่ยวหมอ
วัดสวัสดีจ้า เป็นไผคือสิมาเอิ้นเสี่ยวเอิ้นหมอเดี๋ยวนี้
จ้า <laughs> ไปไสมาเมื่อคืนนะ
คุณเป็นใคร คุณเป็นใคร
เอาคุณเป็นใครเนี่ย ทำไมมันมืดไปหมดเลยอย่างนั้นน่ะหรือว่าอะไรอากาศมันร้อนเหรอ
มันเป็นเอกลักษณ์
เนอะ โอ้โห
โอ
สิ้เฝ้าไปใช้นั่นน่ะงัวงัวเสียติ หางัวบ่ล่ะโอ้พุ่นนอนอยู่พุ่นพุ่น
ฮะ หาสั่งอุ้ยมาสวยแถวากล่องพ่อ
สวยป่ะ
อ่ะสวัสดีค่ะนะคะ
เอ อ
อ่า
วิภานันท์นะคะทุกคนค่ะอ่ามาไล่บุหันหลายพี่น้องสามารถเพิ่มเติ้มได้นะคะสามสามศูนย์สามเจ็ดศูนย์หนึ่งเจ็ดห้ากรุงไทย
โอ้ โอ คุณน่ะ
นันทวิภาสลับทองขอบคุณค่ะ
โอ
โอ้
คือเว้าเป็นแท้
ว่าเป็นสิฝากช่องฝาก
ฝากก่อนเขาสิฝากช่อง
เลขบัญชี
เลขบัญชีว่านี่แหม
เขาต้องฝากเลขบัญชีก่อน
ฝากเลขบัญชีเลย
เขาต้องฝากเลขบัญชีก่อน
แม่นว่า
เมียนเขาทางลัดเลยพอทางลัด
ฉลาดนี่เราอ่ะ ฉลาดนี่เราอ่ะ
ระดับเขามันมีชัดชีบันดับ สวัสดีพยุทธค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ตรงๆเลย ไปไหนเที่ยวอยู่ไสนี่
ใช่
เวทีนั่นผู้ใดมาเป็นพิธีกรพิธีกรอีหยังบ่เข้าใจ
จักแล้ว
เหรอ
เขาก็ทำงานของเขาไปคือเก่าแหล้วเนาะงานเขาแหม
งานเฮาอยู่นี่เห็นบ่
แม่น
ก็แล้วแต่เขาสิจัดเสร็จแล้วเนาะ แต่ถ้าเขาให้เฮาไปบุญเฮ็ดจั่งใดบัด
ใช่ ไปพุ่นกับบ๊ายบายเหรอ
ว้ายเฮาสิเป็นเสี่ยวกันคือเก่าบ่
บ่แล้ว
ตัดขาดตั้งแต่บัดนี้เลยเห็นบ่
ตัดขาดตั้งแต่บัดนี้เป็นไต้โปน
ว่า ยังละใต้คน
ต้นไป
สองผัวเมียนี่ซอยกันทำมาหากินดีๆเลย
เอาบ่ซอยกันไป
ผัวก็ทายหม้องหนึ่งเมียก็ทายหม้องหนึ่งเด้อ
<laughs>
อู้นผู้เมียกลางห่มฮ้อนบ่ได้ก็ทนเอา
<laughs>
นี่แหละพี่น้องเงินมันลอยอยู่กลางอากาศ แล้วแต่ผู้ใดมันผู้ใดเพียร
แม่นเว้าเป็นตายมันเนาะ
ก็ใครกว่าไปอั่นรับจ้างรายวันอยู่เดะล่ะคันว่าไปก็ได้
เออ ลี้ไปมุมหมู่นี่ให้พี่น้องให้การสนับสนุนว่า
เออ แม่น ก็บ่ได้ดูถูกงานต่างๆดอก
แม่น
ไม่ไม่ใช่ว่าดูถูกนะแต่ว่าคือทางนี้มันเป็นอีกทางหนึ่งที่ดีกว่าหายใจถิ่มไหม
แม่น
ได้ห้าบาทสิบบาทก็ยังดีเดะเพราะมันลอยกลางอากาศเราบ่รู้ว่า
มันอยู่
เออผู้ใดมีปัญญาผู้ใดขยันหมั่นเพียรก็ไหลเข้ากระเป๋าเจ้าของได้ง่ายๆเดะ
ผู้เลี้ยวใหญ่ไปนอนอยู่กกพู้นเด้อเฮ้ย
อืมไปย้ายไป
กกกระเดาพู้นเด้มื้อนี้
รถโตอยู่ไสบัดนี้
รถอยู่พู้นเหรอ
แน่คือว่าอยู่วงหนึ่งคือสิย้ายไปอยู่วงสองพู้น
เขาไล่หนีจากวงหนึ่งมาอยู่นี่ไปวงหนึ่งวงหนึ่งเศร้าจอดอยู่นี่ดิ
โอ
เขาไล่เขาหนีเด้อเฮ้ยเขาเลยได้หนีไปพู้นเด้อ
้ บ่
อยู่วงสองพู้นเด้อนี่
เอาตายแล้วหมู่ข้อยพี่น้องเอ้ย
พู้นเลยอยู่วงสองพู้นแหล้ว
ตารู้ตนคือหยังนี่ ให้อีกแล้ว โอ้ยนี่แหละข้อยเจอแต่คนขี้น้อยใจเดะทางนี้ก็ใกล้สิให้แล้วนี่หาหม้องนั่งบ่ได้
กูได้ลูกไปเวทีสองของเขาได้ล่ะ ไปเลยใต้เวทีสองน่ะไปเลยพ่อก็อยู่ใต้เวทีสองเหมือนกัน
ก็ของเรานั่นแหละ
มันก็หนึ่งก็สองก็ของเราเหมือนกันน่ะ
พวกศิลปินเขาก็กางเต็นท์
ซ้ำวงเดียวกันเลย
บ่มีดอกศิลปินก็อยู่นี่คือเก่านี่
พวกเธอจะได้แล่นขึ้นสองวงเลยได้หมดเนี่ย
<laughs>
ทีนี้ ผู้หนึ่งขึ้นเพลงนี้ย้ายมาขึ้นอันนี้ผู้หนึ่งขึ้นอันนี้ย้ายขึ้นอันนี้แน่นี่
เออ พ่อ
ยังคือพากันมาว่อนกับผู้สาว
อาจสิอาจสิเรียนสลับ
เที่ยวนี่
แต่นี่ลูกสาวหาอั่น
เป็นจังใดก็เดี๋ยวนี้
หาหม้องอยู่บ่ได้
คือว่อนกับผู้สาวเถอะเดี๋ยวนี้บ่หนีไปไสเลยมันจอ
ใต้กูใต้เฮ้ยบ่บ่ทันรู้เรื่องรู้ราวหยัง
เฮ็ดจังไดลูก
บ่แล้วเราก็บ่รู้เรื่อง
สองเสี่ยวนี่คือบ่หนีไปไสคือว่อนตั้งแต่
สรุปแล้วเราเราก็ถูกร้ายไปนำเดะบ่แม่นแต่ตัวเดะ
สาวๆอยู่นี่
สันจั่งซี้ล่ะคันอยู่กับคนเจ้าชู้
เป็นจังไดเดี๋ยวนี้สองเสี่ยวคือว่อนกันล้อมอ้อมอยู่แถวกันเด้อ
เอ
ไปอยู่พู้นล่ะลูกไปอยู่ใต้ฮ้านพู้นล่ะ
อ
แม่เตยมาบ่มื้อนี้
มาตั่ว
ประมาณนี้ผู้จัดการ
บ่มาจั่งใดนั่งเฮ็ดมาลัยแต่มื้อวาน
ป๊าด
โทษโทษโทษ
เฒ่ายืนเลี้ยงกู้ ธกสโอ้ยวันมื้อนี้วันเสาร์
คือคักแต่ว่า
สิไปกู้มาหยัง
กูมาเฮ็ดมาลัยแต่บ่มีมาลัยจักบาทเดะ
เอ้าเฮ็ดจั่งใดบัดนี้อันนี้ก็พี่น้องเพิ่นก็เมตตาให้ไลฟ์สดเมื่อวานนี้เพิ่นก็เลย
ของเรานี่บ่น่าเฮ้ย เราบ่แม่นหน้าลาซื่อเดะเฮ้ยหน้าแหล่พร้อมพู้นเดะ
หน้าแหล่พร้อมลาพร้อมเขาได้มาลัยบ่ได้นำหมู่
ลาพร้อมเดะ
ดิโตนเนาะ
เออเลยตนตั่วได้ยินข่าวว่ามาอยู่เมื่อคืนนี้ว่าซั้นจั่งใดจั่งหนีเมือ
หนีเมื่อจั่งใดทางพี่ล้มบักอีมาลึงตึงตั้งเวทีสิล้มเราก็ต้องมาอยู่พี่ต้องเราสิไปอยู่หยังพู้น
บ่ เมื่อคืนนี่นะ
แม่น
อ๋อนี่ล่ะเขาเรียกว่าคนมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่
เออ
อ่าบ่แม่น
เราก็ไปส่องเบิ่งหมู่โตอยู่หั้นล่ะ
เอ่อเราก็บ่เห็น
ไปแล้วไป
เราว่าเอ๊ะยศคือบ่มาน้อวะ
อืมบ่ไปจั่งใดไปฮอดพู้นทางพี่ฟ้าเหลี่ยมอยู่ลมฟ้าย้อยอยู่ก็มาสั่งงานอยู่พี้แหล้ว
นี่แหละพี่น้องผมให้พี่น้องได้เบิ่งบรรยากาศสองวงประชันมื้อนี้
ครับอันนี้ก็
ข้อยก็ก็เคยเห็นนี่ล่ะหมอลำตั้งสองวงประชันกันมื้อนี้สิฟังกันจั่งใดเดี๋ยวนี้แต่ว่าก็เพิ่นอาจจะเล่นสลับกัน อันนี้สาวน้อย
อืมอันนี้
อันนี้สาวน้อยลำเพลินโชว์แต่ก็เท่ากับว่าวงเดียวกัน
อันนี้ กันพู้นบ่หลับบ่นอนข้อยแม่นกำลังขึ้นนั่งร้านอยู่พู้น
พู้นล่ะบ่หลับบ่นอนติ
แม่นบ่หลับบ่นอนนี่
แล้วอยู่ไสมีเตย
เราอยู่บ้านหมดแล้วจักหน่อยก็มาดอกบัดนี้เดินทางแล้วมั้งบัด
กำลังเก็บมาลัย มาลัยได้จักหมื่นแล้วเฮ้ย
ก็หนีพี่
ตั้งแต่ว่าสองหมื่นน่ะมั้งสองหมื่น
ป๊า ดไปเฒ่ายืนเลี้ยงกู้ด่วนเอ้าแพ้คำมอดแล้วงั้นนี่เราบ่ทันได้พอบาทอยู่
แต่ว่า สองหมื่นกว่าอยู่
ว่าในอย่างดอกเขาก็หะหะหะนะฮะซุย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 
บ่ได้ว่าไปเฮ็ดมาเกมาทับมาถมหมู่เดะ
เออ
เพิ่นให้มาแหมข้อยไลฟ์สดบัดนี้เพิ่นก็ให้มามื้อนั้นไลฟ์ได้สามพันกว่าบาทก็เฮ็ด
เออ
บัดนี้อั่นเอื้อยหนึ่งเลา
บัดผู้หยุดไล่คือว่ามีหยังผู้หยุดไล่คือมีแต่
เลาอยู่ฮ่องกงเลาว่า เอาเลขบัญชีมาเดี๋ยว
ของข้อยมีมีแต่ถั่ว
จะ
บัดผู้หยุดไล่คือมีแต่เดินเขามาด่ากันเดี๋ยวจมให้กัน
จะโอนค่าขนมให้พะนะ โอนค่าขนมให้ก็ว่ามันสิสี่ห้าร้อยเนาะโอนมาเป็นหมื่นเนาะเราว่าป๊าดเอื้อยซั้นดอก
เท่าใดล่ะ ป๊า ดค่าขนมหมื่นหนึ่ง
ก็เลยเฮ็ดมาลัยให้เลา
เออ
บัดนี้แม่แม่อันหนึ่งที่ว่าเลาพ่อพ่อโสภณน่ะ
เออ
เลาก็ให้หมื่นหนึ่งตั้งแต่โดนแล้วล่ะแต่ว่าก็เก็บไว้ให้เพิ่น
เก็บมาเป็นมื้อเป็นอ่าก็ขอบบุญขอบคุณพี่น้องผู้ส่งเสริมสนับสนุนศิลปินส่งเสริมคำมอดได้คำมอดได้ก็ดีใจนำครับพอได้
ตอนพักวง ครับดีใจหมดนั่นล่ะผู้ใดได้ก็ดีใจหมดจั่งอีหล่าอุ๋งอิ๋งมื้อนี้ได้ยินว่าบ่ธรรมดาเดะครับดีใจนำ
อา นะแต่ของพ่อกรรชัยเพิ่นก็ล้านหนึ่งอะเนาะ
เออดีใจนำลูกนำเต้าอยู่ ผู้ใดได้ก็ดีเบิด
แม่นของพ่อยุทธจะเป็นเป็นพี่น้องผู้ใดเหลือตัวอยู่ในคลิปนี้ก็ส่งมาจักสิบบาทได้เด้อพี่น้องเด้อสิบบาทสิข้อยสิเอาแขวนคอดอกมื้อแลง
เวลาหาได้เวลาใช้ได้ก็
เฮาสิ เฮาสิอัดกรอบไว้
หัดอิหยัง
คันพี่น้องบ่ได้โอนมาลัยก็มาให้ข้อยสิบบาทมื้อนี้ข้อยสิข้อยสิอัดกรอบไว้เลย
เตี้ย
ถือว่าเป็นมาลัยพวงแรกของพ่อยุทธในการปิด
บ่
คันอยู่ในไหลน้ำพญยุทธบุญเจ้าสิว่าอยู่เด้
ฤดูกาล
ว่าอันใด
อืม
เพียงคือมีแตาด่ามาเดี๋ยวก็บ่โอนมาไล่ไม่พญยุทธจักยี่สิบบาท
วันนี้ถ้าสิบบาทฉันจะเอาอัดกรอบไว้เลย
มีแตาด่ามาแม่ไล่ขึ้นแต่ละเทีย
ดะดราม่าอิหยัง
อ่ะคลิปนี้ไว้สมีสักไว้พี่น้องครับพอกันไหมคลิปหน้าคลิปนี้คลิปไหนพอกัน
เอ้าก็สิไว้ส่ำนี้คือกันนี่แหละนี่ก็ได้ หมู่ไปก็สิไปนำหมู่แหละพี่น้อง
สำหรับคลิปนี้
<laughs> ฝากพี่ฝากน้องนำแน่ครับ
สบายดีพี่น้อง
สวัสดีครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อ
คือบ่ว่า คือบ่ว่าอัน
รับ